ยิปโซตอบราศี ราศีกันค่ะ ชาว
ทำไมดูดูไม่ใส่ใจมันเลยอ่ะ
ทำไม ทำไมเป็นพี่ชาวอ่ะ
ทำไมพี่เชาไม่มีเหตุผลนะ
อ่ะ
อารมณ์ล้วนๆรู้สึกได้รู้สึกได้สัมผัสได้จากตรงนี้ค่ะ
จริง ใช้อารมณ์ล้วนๆพี่ลิง
จริงค่ะ
เซนส์ใช่ไหมน้องยิปโซฮะ
ใช่ค่ะพี่
หลงทางเสียเวลาแต่ถ้าหลงสบตาเสียการทรงตัวนะ
อ่าใช่ค่ะ โชคดีใส่แว่นกันแดดนะเนี่ย
เงาพราย เรียกฉันว่าบอสสิบอส
บอสค่ะ
โอ้
เย้
ยอ้าวมากกี้ตอบว่าราศี ราศี
มีนพี่เอ็ม
ค่ะอิม
โอ้โห
บอกแล้ว ทุกคนปักใจอิมหมดเลยอ่ะ
ไม่เคยเจอใครที่แบบ alert เท่าพี่
เหรอ
พี่อิม
มาก่อน ที่เห็นคือการแสดงทั้งนั้นเลยค่ะ จะบอกให้
เป็นการแสดงที่ไม่เหน็ดเหนื่อยเลยทำได้แล้วหนู
เออเออ
เนียนมาก
แล้วหนูล่ะแล้วหนูเพี้ยนด้วยไหมลูก
มีความเพี้ยนอย่างนั้นไหม
ไม่เท่าพี่อิม
ยอมแพ้ยอมแพ้
พี่อิมเยอะกว่ายอมแพ้
มาถึงอีกหนึ่งท่านครับ
แรง
ครับ
แน็กแน็ก
ซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะติดเครือข่ายด้วย
นะแน็กตอบว่าราศี ราศีมีนค่ะ
พี่อิมนะฮะไม่ทำไมเป็น
ไม่ตอบตัวเองนะคะไม่ตอบไม่ใช่
เออ เราไม่ใช่ใช่ไหมที่วันดีคืนดีเราก็เดินจากบ้านแต่งชุดผู้หญิงออกไปอย่างนี้เราไม่เป็นนะอันนี้เราไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้เลิกแล้วเดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ทำไมถึงมองเป็นพี่อิม
ตอนแรกก็ว่าจะเป็นพี่เชาแต่ว่าน่าน่าจะเป็นพี่อิมนะ
เออ
นะจากที่สัมผัสนะ
ใช่ครับผม
ใช้อารมณ์เหมือนยิปโซเลยใช้อารมณ์มาสุกัสค่ะสุกัสตอบว่าราศี
ฮะ
ราศีมีนค่ะอิมด้วยอิมด้วย
ราศีมีน
คือทุกคนเนี่ยค่อนข้างเข้าข่ายกันเยอะมากแต่คือแบบเราจะมองเห็นขั้นกว่า
จ้ะจ้ะ อืม
ขั้นกว่าของกว่าอีกทีหนึ่ง
advance ใช่ไหมเออ
ใช่แล้วคือเราจะสังเกตได้ว่าคนบ้าส่วนใหญ่เราจะอยากให้
อะไร
มันเป็นคำถาม
เราเราจะอยากให้เขาแบบเข้าไปบำบัดที่โรงพยาบาลแต่อย่างพี่อิมเนี่ยเราจะอยากให้เขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
มันมันมันชอบชอบ
อยู่ที่นี่แหละอย่าเดินไปไหนนะคือว่าอยู่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวคนอื่นเดือดร้อน
เออเดี๋ยวคนอื่นเดือดร้อนคืออยู่ที่นี่อย่างเดียวเออสุกัสพูดดีนะ
ระวังว่าใครเยอะชอบสิ่งไหน
คือ
เกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะจ๊ะ
อาร์ตี้ค่ะอาร์ตี้ตอบว่าราศี ราศีมังกรนะคะแน็กค่ะ
อ่า
มันก็บ้าพี่ เจอหน้าผมทีไรเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่พี่ดูท้องผมดิดูหน้าอกผมดิเอออย่างเรื่องตัวที่เขาเลี้ยงสัตว์ในบ้านเขาเลี้ยงแปลกๆบางครั้งก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงออกจากบ้านอย่างเงี้ย
แปลกๆ
เออ
เออ
แล้วไม่ได้แต่งแค่ครั้งเดียวแต่งเป็นสิบนะอันนี้ที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่แค่หนึ่งครั้งนะครับ
ใช่
แต่หลังๆเขาเพลาแล้วเขาเพลาแล้วโอเคเขาผ่านอาจารย์ลิงฟันเทป
ราศีที่บ้าหลุดโลกที่สุดคือราศี ราศี ไม่น่าเชื่อครับ ราศี
มีเอิ้งมีเอิ้ง
ราศีกุมครับ
เพชรเพชร
เมื่อกี้เชื่อจะเสีย
สวรรค์สวรรค์มีตา แกไอ้บ้า
ราศีไหนบ้าหลุดโลกที่สุดต้องอธิบายว่าชาวราศีกุมนั้นมีราหูเป็นดาวประจำตัว ราหูนั้นแปลว่ามายาการมอมเมาโหราศาสตร์มีคำวิเคราะห์ว่ามอมเมามัวเมาให้ทายราหู ราหูในในมุมหนึ่งนั้นแปลว่าโลภะโทสะโมหะ แปลว่าเป็นจุดที่สะท้อนไปทางอารมณ์ว่าใครที่เกิดในราศีกุมที่มีราหูเป็นดาวประจำตัวหรือมีราหูกุมลัคนาราศีเกิดนั้นมักจะเป็นคน ลุแก่อารมณ์ได้ที่สุดโดยเฉพาะราศีกุมเป็นราศีธาตุลมลมเนี่ยมีอิสระในทิศทางสามร้อยหกสิบองศาและทุกทิศทุกทาง แปลว่าสามารถลุซึ่งอารมณ์โกรธได้ที่สุด แปลว่าลุซึ่งอารมณ์ตลกโปกฮาบ้าบอได้มากที่สุด แปลว่าลุอารมณ์โมโหได้มากที่สุด แปลว่าคนเกิดราศีกุมหรือคนที่มีราหูสัมพันธ์กับจุดเกิดมักจะเป็นคนที่มอมเมามอมมัวอารมณ์ตัวเองถึงขนาดขาดสติที่เรียกว่าบ้าได้มากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามทีบางคนถึงจะบ้าแต่ก็น่ารักครับ บางคนที่เป็นศิลปินนักแสดงเนี่ยบ้าแต่เป็นที่จดจำติดตราตรึงใจ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยความบ้าไม่ใช่เป็นความเสียหายแค่เพียงถ่ายเดียวแต่อาจจะเป็นประโยชน์โสติผลในทางการอาชีพหรือในบางสิ่งบางอย่างบางประการครับด้วยข้อมูลทางโหราศาสตร์ที่ว่ามานี้จึงมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่บ้าหลุดโลกที่สุดได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
เขาว่าแขกรับเชิญยังไงไม่บ้าไม่แต่แต่เขาบอกงี้เขาบอกว่าบ้าดีโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงที่เป็นนักแสดงอ่ะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้อย่างคุณอ้นศรีพันธ์บ้าไหม
บ้า
เออพี่อีทโปงลางบ้าไหม ป๋าต๊อบปติญญาบ้าไหม อ้าวแต่ละคนเขาก็มีจุดเด่นของเขาเขาบอกว่าคนแบบเนี้ยอยู่ในวงการบันเทิงดีเพราะว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงระหว่างเพชรกับพลอยใครใครบ้ากว่ากันลูก
เออ เออ อืม
ก็จริง ๆ แล้วคือจะออกบ้ากันคนละแบบอะค่ะ
อ่ะเพชรบ้าแบบไหน
คือจะเป็นบ้าบ้าแบบ คืออยากทำอะไรที่มันตลกตลกฮาฮาคือแบบว่าไม่ห่วงสวยคือทำอะไรทุเรศได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อื
ใช่
ม
แต่พลอยคือเขาจะบ้าแบบเหมือนจะออกแนวแมนแมนหน่อยเนาะโอ้แบบห้าวห้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปตลอด feel feel มา
อ๋อห้าว
เออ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 
ใช่ใช่ห้าว
ห้าวเออ
ฟิวอะหนูลงมานี่มามานี่มาไอ้ฟิวอะมานี่
ห้าว ไปพูดซิมาแล้วพูดซิ
จะให้เล่าฟิวให้ฟังว่าฟิวประมาณไหน
แต่เราจะเรียกรวมๆว่าเด็กแนวนะเพราะว่ามีแนวแตกต่างกันไปนะ
ใช่อยากดูท่าเต้นเขาไหม
อ๋อมีท่าเต้น
ถ้าสองตอนเขามีท่าเต้น อ้าว music มาเลย มาเร็ว มาเลยเอ็มมาช่วยเอ็มมาเอ็มมา
อันนี้แนวเหรอ
อันนี้แนวยังเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กนั้นเด็กนั้น
เดี๋ยวถ้าออกมาอีกจะเอางูเหลือมปล่อยละ
คุณลองสอนให้น้องชายผมสักนิดหนึ่งได้ไหมครับน้องชายผมเต้นไม่ค่อยเป็น
แล้วนายก็เต้นได้อะเด็กเต้นได้อยู่แล้วอะ
เต้นได้อยู่แล้วใช่ไหม
น่าจะได้แหละ
เขาบอกแน็กเต้นได้อยู่แล้ว
จริงๆท่าเพชรยังไม่พีคมากนะคะ
มามา music
เออ นายก็เต้นแบบท่ามามา
แน็กไปด้วยนะครับแน็ก
เฮ้ยพี่เราเต้นด้วย
ขอบคุณครับน้องแน็กขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก่อนลูก
เออเอามาถามเรื่องนี้แฟชั่น
แนวของเพชรกับพลอยอ่ะเขาแต่งตัวจัดเขาเป็นคนแต่งตัวจัดเต็มจัดเต็ม
เออ เออดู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 
ใครเอารูปมาเนี่ย
น่ารักเลยนะฮะน่ารักเลยนะฮะ
เอานี่ไปไง
แต่ว่าถ้าถ้าออกแบบเสื้อผ้าจะเป็นพลอยพลอย
เออ
ใช่ค่ะ
จะเป็นคนออกแบบเสื้อผ้านะคะส่วนเพชรก็ออกแบบเหมือนกันออกแบบเสื้อผ้า
ใช่ น้องหมาน้องแมวใช่ค่ะ
น้องหมากับน้องแมวนะคะ
อันนี้ใครครับเป็นนักเรียนเป็นนักเรียนมัธยมเหรอฮะ
โทนี่โทนี่
อ่าโทนี่ตอนนี้ก็เป็นพระเอกนะสืบสวนป่วนรัก
นี่ ใช
ใช่ค่ะ
เออ่
โทนี่มีอะไรดีมีอะไรดีถึงหน้าคบ
ค่ะ ก็คือทัศนคติทุกอย่างตรงกันนะคะแล้วก็นิสัยโดยรวมแบบเข้ากันได้
บ้าเหมือนกันไหม
ก็บ้าเหมือนกันโทนี่ก็มีความบ้าเหมือนกันแต่ว่าจะ
โทนี่บ้าไหม
เนาะ
ได้จากเจมมาเยอะเหมือนกันค่ะเขามีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเจมเลย
เออ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
อ้าวขอบคุณนะคร
โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ เอาให้ด้วยให้ด้วย
ไม่มีใครตอบถูกเลยในข้อ
ขอบคุณค่ะ
รับไม่ถูกเลย
นี้
แต่อีกข้อหนึ่งคุณพี่
เออเมื่อกี้ข้อบ้าๆไปแล้วแต่ช่วงหน้าเด็กแนวมีจ๋อยแต่จะจ๋อยเรื่องอะไรพลาดไม่ได้สักครู่ค่ะ
เออ ครับ